เราว่าหลายๆคนน่ะน่าจะเป็นเหมือนเราก็คือในยุคนี้คือมันมีโซเชียลมีเดียใช่ปะแล้วทุกคนก็จะเห็นว่าทำไมคนนั้นแบบอายุเท่านี้แล้วเขา success นั่นนี่นี่นู่นแบบฉันต้อง success ก่อนอายุ25ก่อนอายุ30สำหรับเราอะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะมันอยู่ที่ว่าเราอะอย่าลืมก็พอว่าเราชอบอะไรเป้าหมายในชีวิตเรามันคงไม่ใช่มีแต่เรื่องงานอะ ฟิล์ม นวพร สุวรรณโลหิตค่ะตอนนี้ทำอาชีพเป็นนักปักผ้าละกันค่ะ ตอนเรียนอะเราอะ ไม่ค่อยถนัด pattern วิชาอะไรที่แบบว่าเป็นแบบเป็นแผนเท่าไหร่แล้วเรารู้สึกว่าเราอะอยากหาเทคนิคอะไรสักอย่างที่แบบว่าเป็นเทคนิคประจำตัวของเราแล้วช่วงนั้นเหมือนเราก็เจอแบรนด์แบรนด์หนึ่งตอนนั้นว่าแบบว่าเขาทำเทคนิคเกี่ยวกับงานปักแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นมันแบบ มาแรงเหมือนกันนะเราก็เลยแบบอยากลองทำดูเรารู้สึกว่างานปักมันแบบมันมีเสน่ห์ตรงที่ว่าคือกว่าเราจะได้งานชิ้นชิ้นหนึ่งขึ้นมามันไม่ได้เหมือนปักเครื่องใช่ไหมปักเครื่องก็จะจึ๊ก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 เสร็จแต่งานปักมือเหมือนเราอ่ะจะคอยดูระยะ detail ตลอดว่าอ๋อตรงเนี้ยเราจะต้องทำแบบนี้นะตรงเนี้ยเราจะต้องปรับมาเป็นแบบนี้เหมือนแบบตอนปักเราก็อยากเห็นแล้วอะแล้วพอเหมือนแบบงานเสร็จ complete ปุ๊บเราก็จะแบบว้าวว้าวของเราเองซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าก็ปักปักไปเดี๋ยวมันก็เสร็จแต่มันจะเหมือนระหว่างทางที่ทำอะแล้วมันกว่าจะได้งานชิ้นหนึ่งเรารู้สึกว่าเนี่ยคือเสน่ห์ ก็ตอนนั้นที่เราอะเรียนใช่ไหมก็ยังแบบไม่แน่ใจเลยว่าเราจบมาเราจะทำงานอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่ได้ชอบดีไซน์อะแล้วเหมือนตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้แน่ใจว่าเราจะทำอะไรก็เลยหางานทำอย่างอื่นไปก่อนแล้วเหมือนมีโอกาสโชคดีอย่างนึงก็คือได้ไปทำงานประจำเป็นครูสอนเกี่ยวกับด้านงานปักเราก็ได้คลุกคลีอยู่กับตรงนั้นแล้วพอเหมือนทำไปสักพักนึงก็รู้สึกว่าเออ มันแบบมันต้องทางนี้จริงจังแล้วอะก็เลยแบบตัดสินใจโอเคก็มาทำของตัวเอง มันเหมือนแบบด้วยความแบบตอนนั้นเราเด็กอะเหมือนแบบเราคาดหวังเราว่าหลายๆคนน่ะน่าจะเป็นเหมือนเราก็คือในยุคนี้คือมันมีโซเชียลมีเดียใช่ปะแล้วทุกคนก็จะเห็นว่าทำไมคนนั้นแบบอายุเท่านี้แล้วเขา success นั่นนี่นี่นู่นแบบประสบความสำเร็จกันจังเลยอะไรเงี้ยแต่บางทีเราอาจจะลืมไปว่าเขาอะก็ไม่ได้กระโดดมา1ปุ๊บแล้วเขาก็แบบ อย่างนี้เลยไหมเขาก็ต้องมีระยะเวลา1 2 3 4ของเขาอะเราเหมือนลืมตรงนั้นไปว่าอ้าวเราเพิ่งออกมาทำเองนะมันเพิ่งได้ 2-3 เดือนแล้วเราคาดหวังเกินไปหรือเปล่าเราทำจริงจังหรือยังพอมานั่งคุยกับตัวเองดีๆอ่ะก็คือรู้สึกว่า เราคาดหวังมากเกินไปทั้งที่เรายังไม่ได้ทำอะไรจริงจังเลย เรารู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องของการแบบการจัดการความรู้สึก พอตอนนั้นเราเหมือนแบบเราเด็กใช่ไหมอย่างที่บอกเราก็จะแบบพอเรารู้สึกแย่เราก็จะจมอะเหมือนแบบทำไมมันช่างแย่ไปหมดแต่พอตอนนี้เรารู้สึกว่าพอเราเริ่มมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันแบบมันแบบไม่ดีแล้วเราก็จะมานั่งทบทวนก่อนเรานั่งตั้งสติก่อนหยุดทำทุกอย่างก่อนแล้วแบบโอเคมันเป็นอย่างเงี้ยหาสาเหตุที่มาว่ามันเป็นเพราะอะไรหรือแบบว่าเรื่องการวางแผนชีวิตเนี่ยหลายๆคนเลยแหละก็จะมีความรู้สึกว่าโอ๊ยฟรีแลนซ์ต้องนอนดึกฉันจะต้องนอนดึกฉันจะนอนแบบยันเช้าเป็นเด็ก art อะไรอย่างเงี้ยเราจะบอกว่าไม่ คือมันไม่ใช่อ่ะ เราอ่ะรู้สึกว่าคนที่เก่งอ่ะคือคนที่ได้นอน ไม่ใช่คนที่อดนอนการอดนอนอ่ะมันควรจะเก็บไปใช้ในแบบอะไรที่จำเป็นมากกว่าเราอ่ะลองเอางานมาวางกันจริงๆเลยว่า เราทำงานชิ้นนี้ในระยะเวลาเท่านี้นะแล้วเราก็จะพักบ้างไปทำกับข้าวกินไปทำนู่นทำนี่บ้างอ่านหนังสือหรือไม่ก็ ทับดอกไม้ซื้อดอกไม้มาจัดเป้าหมายในชีวิตเรามันคงไม่ใช่มีแต่เรื่องงานอะ เรารู้สึกเหมือนอะไรหลายๆอย่างในชีวิตเรามันเชื่อมกันอะเวลาเราจะปักงานงานนึงเราก็จะมี story ของเรานะที่เราแบบว่าเอ้ยเราไปได้ inspire มาจากตรงนี้มาเราอะเป็นคนชอบดอกไม้อยู่แล้วเราก็จะชอบศึกษาพวกแบบว่าเรื่องกลีบเรื่องฟอร์มของเขาว่าจะเป็นยังไงเราก็เลยไปซื้อดอกไม้มาจัด เป็นแบบนั้นเหมือนแบบเราอยากรู้ว่าดอกไม้แบบเนี้ยแล้วมันจะ ตอนที่แบบเอากลีบเขาออกมาเนี่ยมันเป็นลักษณะประมาณไหนหรือแบบอันนี้เป็นยังไงเหมือนแบบศึกษาโครงสร้างของเขาเวลาที่ได้ปักมันเหมือนแบบทุกๆอย่างที่ทำอ่ะกับที่ใช้ชีวิตมันจะเกี่ยวข้องกันอ่ะ การจะทำในสิ่งที่ชอบหรือมี passion ในสิ่งที่อยากทำมันก็เป็นเรื่องดีอยากให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปคือเรารู้สึกว่าบางคนอาจจะแบบฉันต้อง success ก่อนอายุ25ก่อนอายุ30เราสำหรับเราอะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะมันอยู่ที่ว่าเราอะอย่าลืมก็พอว่าเราชอบอะไรเรามีความฝันเป็นอะไรแค่นั้นดีกว่าสำหรับเราอะงานที่ดีก็คือ งานอะไรก็ได้ที่ตอนที่เราทำอยู่อะแล้วเรามีความสุขอะ ที่ไม่ใช่แบบ เนี่ยก็คืองานที่ดีแล้ว